มาดูทาวน์โฮมตรงนี้ซะหน่อย เขาบอกว่าราคาห้องนี้ถูกกว่าห้องอื่นๆ และเป็นห้องมุมด้วย เดี๋ยวลองไปดูกัน
สวัสดีครับ ผมเก่งขายอสังหาริมทรัพย์วันนี้พาท่านมาชมทาวน์โฮมโครงการพรอมบิสเนสเจ็ดยอดทำเลดีมากเลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบห้าจุดแปด ตารางวา เป็นแปลงมุม เรื่องราคารับรองครับถูกกว่าทาวน์โฮมหลังอื่นๆนะครับ ทาวน์โฮมที่นี่เป็นอเนกประสงค์
ชั้นที่หนึ่ง
ใช้เป็นที่อยู่อาศัยหรือออฟฟิศก็ได้ ชั้นแรกนะครับเป็นบริเวณห้องโถงนะเดิมทีเป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ ถูกประยุกต์เป็นพื้นที่ใช้สอยหมดเลยนะครับก็จะมีหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีบริเวณที่สามารถทำเป็นครัวได้นะครับ ด้านข้างโล่งไม่ติดใครนะครับ ขึ้นมาดูชั้นสองนะครับ
ชั้นที่สอง
ชั้นสองก็จะเป็นบริเวณโล่งนะครับ เป็นห้องโถงอเนกประสงค์นะครับ อันนี้ถูกปรับปรุงประยุกต์เป็นออฟฟิศไปนะครับ ก็สามารถทำกลับคืนมาเป็นที่อยู่อาศัยได้นะครับ ขึ้นไปชั้นที่สามครับ
ชั้นที่สาม
ชั้นสามเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดอยู่สองห้องใหญ่ๆ ก็จะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องนอน แล้วก็สามารถทำห้องน้ำเพิ่มเติมได้นะครับ บริเวณนี้ถือว่าโล่งนะครับ เพราะว่าทาวน์โฮมหลังนี้หันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นทิศทางลมนะครับ ใครสนใจติดตามชมได้นะครับผมเยี่ยม